Oh รรมะเรื่องปีติสัมโพชฌชงมาบรรยายประกอบการปฏิบัติของท่านทั้งหลายสืบไปปีติสัมโพชฌชงแปลว่าองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตัดสรู้คือปีติคือหมายผมว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมของเราทั้งหลายนั้นหาวาขาดปีติเสียอ,อย่างเดียวหรือว่าเวลาประพฤติปฏิบัติ ปีติไม่เกิดขึ้นในขันธสันดานของเราก็ไม่สามารถที่จะได้บรรลุอริยมรรคผลคือปีตินี้เป็นอาหารของใจสำหรับร่างกายนั้นมีกัวะลิงกรลหารอาหารคือคำข้าวเป็นเครื่องปรนปือให้ดำรงอยู่ได้แต่สำหรับจิตใจของเรานั้นมีปีติธรรมเป็นอาหารเมื่อใดใจของเราเกิดปีติหรือในปีติเป็นอาหารแล้ว การประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะเดินไปตามแนวทางของอริยมรรคเมองแปดประการจนถึงจุดหมายปลายทางคืออริยมรรคเดชผลเรื่องปีตินี้ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็เรียกว่าเป็นอาการของจิตคือจิตแสดงอาการขึ้นมาคือเวลาประพฤติปฏิบัติธรรมไปเมื่อจิตใจของเราสงบ ไม่มีโลภะโทสะโมหะเข้ามาครอบงำหรือในขณะนั้นนิวรณ์ทำทั้งห้าประการไม่ครอบงำจิตใจของเราได้จิตใจของเราก็เป็นอิสระเมื่อจิตใจของเราเป็นอิสระแล้วก็แสดงอาการออกมาอาการที่จิตแสดงออกมานี้เรียกว่าปีติปีติแปลว่าความเอ,อิบอิม่มหรือว่าแปลว่าความอิ่มใจหรือแปลว่าความปราโมด หรือแปลว่าความตื่นตันใจแปลได้หลายอย่างปีตินั้นมีอยห้าประการคือหนึ่งพุตกาบีติปีติอย่างน้อยมีลักษณะดังนี้คือหนึ่งในขณะที่เราปฏิบัติพระกรรมฐานนั่งกำหนดบทพระกรรมฐานอยู่นั่นจะมีสีขาวปรากฏเหมือนกันกับปุญนุ่นเหมือน,นกันกับสาลี บางทีค่าๆอาจะมองเห็นแสงอะไรมองเห็นสิ่งนน้นสิ่งนี้ขึ้นมาแต่ก็ยังมองไม่เห็นสองบางทีก็มีอาการเยือกเย็นทั่วสัรพัดางกายบางทีก็ทําให้เกิดขนลุกบางครั้งก็ทําให้เกิดอาการมึนตึงหนักๆตามร่างกายบางทีก็ทําให้น้ําตาไหลบางทีก็ทําให้เกิดหนังหัวคองสยองก้าว บางทีก็มีอาการตัวซาตัวพองขึ้นคา้คาๆว่าเราจะเป็นโรคเน็บซาบางครั้งปรากฏตัวของเราพองขึ้นพองขึ้นแื้อโตขึ้นโตขึ้น,นจนเต็มกุติกามีแต่บางทีก็ปรากฏตัวของเราในเล็กเ,เ,เข้าไปเล็กเข้าไปเท่ากับเด็กน้อยกามีบางทีก็ปรากฏว่าแขยนยาวขายาวฟันยาวออกไปอันนี้เป็นลักษณะของกุตกาปีติ สองคณิกาปีติปีติชั่วขณะมีดังนี้คือหนึ่งจะมีสีแดงแดงด่งๆปรากฏเฉพาะหน้าคล้ายกับจีวรของพระธิสุสามเณรบ้างท้ายับพระอาทิตย์แรกอุทัยบ้างสองบางครั้งจะเกิดในจกักรวาลเหมือนกันกับสายฟ้าแลบหรือเหมือนกันกับปีเหล็กไฟ สามบางทีจะมีอาการแสบทั่วกายบางทีก็ทําให้กายแข็งหรือร่างกายของเราแข็งคล,าคลา้ายๆแบบเป็นโครคไข้ขึ้นมาเวลาจะก้มจะเงยนี้ไม่สะดวกสี่บางครั้งเป็นหนังมแมลงเม่าหรือมแมลงค่อมทองจับแล้วไต่ตามตนตามตัวของเราข้อที่ห้าบางครั้งร้อนตามตัว บางทีฝนตกพรำๆอยู่แต่ก็เรารู้สึกว่ามันร้อนผิดปกติบางครั้งหัวใจสันส่นๆไม่ไหวคล้ายๆกับคนเป็นโรคหัวใจอ่อนบางครั้งก็ทําให้เกิดขนลุกขนสั่นบ่อยๆต่ไม่มากนักบางครั้งก็มีอาการคันยึบยิบคล้ายกับไรไต่ตามหน้าตามตัวเราลูกขังซ้ายไต่มาข้างขวาเราลุกข้างขวาไต่มาข้างซ้าย บางทีคล้ายๆกับจะไต่ไปเข้าตาหรือเข้าหูของเราก็มีบางทีก็ไต่ขึ้นไปบนศีสาวของเราก็มีสิบบางครั้งเป็นด่งปลาตอดเป็นด่งเส้นเอ็นซักหรือมีอาการกระตุกตามร่างกายบางครั้งมีอาการคล้ายๆกับน้ําร้อนที่กําลังเดือดพ่านบางครั้งเหมือนกันกับปลาปุดขึ้นเมื่อเวลาเราโยนเศษอาหารลงไปในน้ําอันนี้เป็นลักษณะของขณิกาปีติ สามโเพงคาปีติปีติโลดผลมีลักษณะดังนี้คือหนึ่งกายสูงขึ้นตัวเบาตัวลอยคือในขณะที่เรานั่งอยู่นั้นบางทีปรากฏกายของเรามันสูงขึ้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 นจนเพียงต้นไม้กว่ามีจนครึ่ง้ากว่ามีบางทีตัวของเรานี่เบาผิดปกติบางทีเบาจนพลคนพื้นขึ้นไปคืบหนึ่งบ้างสอกหนึ่งบ้าง บางครั้งก็ลอยขึ้นไปค้างอยู่บนคือเรือนบ้างวันคาคบต้นไม้บ้างอันนี้เป็นตัวอย่างเห็นมาหลายๆแต่ดปีนี้ไม่ค่อยเห็นบางปีแล้วนั่งอยู่ตามบริเวณลานวัดนั่งไปนั่งไปตัวเบาลอยวับไปอยู่บนกุฏิของเราก็มีโยมชาวบ้านประพฤติปฏิบัตินั่งอยู่บนเรือนบางทีก็ลอยขึ้นไปค้างอยู่บนคือเรือนก็มีเมื่อจิตใจแรงแล้วมันทําให้เกิดอาการเบาอาการลอยขึ้นไปได้ สองบางครั้งลงท้องท้องเดินเป็นบิดสามมีอาการสัระโงกไปมาข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างสี่บางครั้งคล้ายกับคนมาผักข้างหลังหน้าขมำลงไปข้างหน้าก็มีบางทีคล้ายกับคนมาผักข้างหน้าผงาไปข้างหลังก็มีห้าบางทีคล้ายกับคนมาจับศีรษะของเราหมุนไปหมุนมาคล้ายกับคอของเราไม่มีกระดูกข้อที่หกบางครั้งมีอาการปากงับงับบ้าง อ้าปากบ้างหุบปากบ้างเคี้ยวปากบ้างเวลาเรานั่งกรรมาฐานอย่นั้นข้อที่เจ็ดบางทีก็มีอาการตัวไหวโยกโครงโอนไปเอ็นมาดุดลมพัดตนไมข้อที่แปดบางครั้งกายหกขเขมนถลําไปคือเดินจงกรมไม่ตรงเวลาเดินไปเดินไปมีอาการหกขเขมนถลําไปเทถลาไปก็มีข้อที่เก้าบางทีกายกระโดดขึ้นติวไปเหมือนจะห่อได้ก็มี ข้อที่สิบกายกระดุกกระดิกยกเขยนยกเท้าข้อที่สิบเอ็ดบางทีกายเงื้อมไปข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างข้างซ้ายบ้างข้างขวาบ้างสิบสองบางครั้งปรากฏเห็นสีคล้ายกับเป็นสีไข่มุกสีขีรุมสีนุน่นสิบสามบางทีปรากฏว่าตัวของเราในหอกหรือไหลไปค้างอยู่ตามยอดเจดีย์บ้างตามโบสถามวิหารตามยอดไม้บ้าง สิบสี่บางทีมือของเราวางอยู่ในท่าหงายคล้ายกับมีคนมาจับในควอมลงไปหรือบางทีมือของเราวางอยู่ในท่าคว่มคล้ายๆกับมีคนมาจับใ้หงายขึ้นบางทีเรานั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกคล้ายกับนั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันตกบางทีเรานั่งหันหน้าไปทางทิศใต้คล้ายกับนั่งหันหน้าไปทางทิศเหนือเป็นต้นสิบห้าเวลาเรานั่งอยู่ตรงๆจะรู้สึกว่ามีอาการโอนไปเอ็นมา คล้ายกับว่าเรานั่งไม่ตรงแต่เราลืมตาดูตัวของเราก็ยังนั่งตรงๆอยู่ตามเดิมคือเ,เวลานั่งอยู่มันคล้ายๆว่าตัวของเรามันโอนไปเอ็นมาเหมือนกันกันกบต้นออกที่รู้ไปตามลมฉะนั้นห้าปรณนาป,ปีติปีติทราบซ้านมีลักษณะดังนี้หนึ่งมีอาการแผ่่านเยือกเย็นไปทั่วสันลงพางกายข้อที่สองมีอาการสงบเป็นพักๆคล้ายๆกับเข้าสมาธิไปเป็นพักๆ ข้อที่สามบางทีมีอาการคันยุบยุบตามตัวข้อที่สี่มีอาการซึมๆึมไม่อยากลืมตานั่งซึมซมอยู่เวลาเดินก็เดินซึมๆอยู่ตลอดเวลาไม่อยากพูดจาปลาัยกับใครๆข้อที่ห้าไม่อยากเคลื่อนไหวร่างกายอยากนั่งอยู่อย่างนั้นตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืนไม่อยากกระดุกกระดิ์ไม่อยากเคลื่อนไหวร่างกายไม่อยากมองซ้ายแลขวา ข้อที่หกบางครั้งมีอาการสู้ซาจากปลายเท่าถึงศีรษะบางครั้งมีอาการสู้ซาจากศีรษะถึงปลายเท่าบางคนบางท่านผูดมีจิตใจอ่อนคิดว่ามีผุดผีปีศาจมาสิงก็มีมาเข้าสงก็มีข้อที่เจ็ดบางครั้งกายเย็นดูดอาบน้ําหรือดูดถูกน้ําแข็งหรือดูดอยู่ในห้องเย็นแปดมีอาการยิบยิบเยบแย,บ,ย,บ,ยบเหมือนกับไรไต่หน้า ข้อที่เก้าบางทีปรากฏเห็นมีสีต่างๆเส่นสีคามสีเขียวไปต้องอ่อนสีเขียวมรกตสิบทำให้พเพลิดเพลินไม่อยากรกระดุกกระดิบสิเบเอ็แม้เปลือกตาที่ปิดอยู่ก็ไม่จะเปิดขึ้นเลยอันนี้เป็นปีติสัำพธส่งซึ่งจะเกิดขึ้นแก่ท่านนักปฏิบัติธรรมในเวลาปฏิบัติแต่ปีติทั้งห้าประการดังกล่าวมาแล้วนี้บางท่านก็เกิดครบหมดทุกอย่าง บางท่านก็เกิดเพียงสองสามอย่างเท่านั้นแต่จะเกิดเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ใช้ได้หากว่าปีติดังกล่าวมาแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็แสดงว่ามีปีติเกิดขึ้นในจิตในใจแล้วหรือว่าใจของเรามีปีติเป็นฐานแล้วเมื่อมีปีติเป็นอาหารแล้วเป็นเสบียงแล้วก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐานให้บรรลุถึงจุดหมายปลายทางได้ปีตินี้มีความอิ่มใจ มีความชื่นชมยินดีเป็นลักษณะมีความอิ่มกายอิ่มใจทราบซ่านไปทั่วกายเป็นจิตมีการฟูกายฟูใจเป็นผลปรากฏมีนามขันทั้งสามคือเวทนาสัญญาวิญญาณเป็นเหตุใกล้ซิดปีตินี้หากว่ายังไม่เกิดก็จําเป็นที่ท่านนักปฏิบัติธรรมจะต้องทําให้เกิดคือหมายความว่าถ้าไม่เกิดปีติการปฏิบัติก็ไมมาในผล เห็นนั้นหาว่าปีตินี้ยังไม่เกิดเราก็ต้องทําให้เกิดถ้าเกิดแล้วเราก็จําเป็นที่จะต้องรักษาไว้ให้คงอยู่ให้ดํารงอยู่เผื่อว่าจะเป็นแรงสนับสนุนให้การประพฤติปฏิบัติของเรานี้ได้ผลเลวปีตินี้อุปมาอย่างหนึ่งก็อุปมาเหมือนกันกับสเสบียงเดินทางตามธรรมดาคนที่จะเดินทางนั้นต้องมีสเสบียงสเสนามี สะตุ้มสตางสำหรับซื้อเอาปลาอาหารบ้างหรือบางทีก็ต้องมีก็บข้าวมีห่อข้าวไรชาวภาคอีสานของเราต้องติดตัวไปด้วยจึงจะเดินทางได้หรือว่าเราจะไปต่างประเทศอย่างนี้ก็ต้องมีสะเบียงมีสตุ้มสตางสาหรับเดินทางสําหรับข่าปาหนะจึงจะเดินทางได้ข้อนี้ชั้นหดผู้ที่จะเดินทางไปสู่อมตะมหานฤพารุน,นก็ต้องมีปีติเป็นอาหารมีปีติเป็นสะเบียงเหมือนกันจึงจะเดินทางไปได้ อาว่าขาดปีติเสียอ,อย่างเดียวเท่านั้นก็ไม่สามารถที่จะเดินทางสู่อมตะมหาอิพพานได้ปีติจะเกิดได้นั้นด้วยอุบายสิบสองประการข้อที่หนึ่งทำด้วยอุบายวิธีคือเอาใจใส่ถึงที่เกิดที่ดับของรูปของนามตลอดถึงพระไตรักมรรคผลพระนิพพานคือหมายความว่าเวลาเรากําหนดอาการพองอาการยุบนี้ก็เอาสติปักลงไปตั้งแต่ต้นพองกลางพองสุดพอง,พองต้นยุบกลางยุบสุดยุบ เวลาเดินยังคงก็เหมือนกันเอาสติปักลงไปตั้งแต่เริ่มยกตลอดถึงเหยียบลงนอกจากนี้เอาสติไปพิจารณาถึงพระไตรลักษณ์เื่อนิจังทุกขังนาตาตลอดถึงมาพิจารณาถึงอนิสงส์ของการบรลุอริยมรรคอริยผลพิจารณาถึงอนิสงส์ของพระน,นิพพานเมื่อเรามีสติสัมปัญญะทันปัจจุบันรูปนามเห็นพระไตรลักษณ์เกิดนิจังทุกขังนาตา เราเนืกถึงอนนสงสงของการมารรมนนาผลปฏิพานแล้วก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติขึ้นมาข้อที่สองทำความเพียรให้มากๆคือหมายความว่าพยายามเจริญพระกรรมฐานบ่อยๆอย่ยาได้ขาดอย่าได้หยุดพยายามทำสติสัมปัชัญญะาให้ทันปัจจุบันจนเห็นรูปเห็นนามเห็นพระไตรลักษณ์ข้อที่สามพยายามระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเนืองเนืองาพระพุทธเจ้าพระองค์ท่านเป็นผู้มีพระคุณ อันเหลือล้อนพ้นประมาณเหลือที่จะนับจะประมาณไม่ได้หรือเราจะนึกว่าพระพุทธองค์นั้นพระองค์ท่านเป็นผู้ประกอบไปด้วยพระปัญญาปีชาสราดสามารถจัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาด้วยพระองค์เองสามารถรู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรม้วยพระองค์เองไม่มีใครเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นสยํจภูผู้รู้เองในทางจัสรู้พระองค์ท่านเป็นผู้ มีพระบวร,บรขันธสันดานบริสุทธิ์สะอาดหมดจดโปองใสจากสังเกตธรรมทั้งหลายทั้งปวงตังในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านเป็นผู้เปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณทรงเอ็นดูปราณีสัตว์ทั้งหลายซึ่งเราร้อนอยู่ในเพลิงกิเลสและกองทุกข์จึงได้นำมาธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วมาแนะนำพร่ำสอนเวนยกัทั้งหลายให้รู้ตามยห้นตามได้ เมื่อเราะเลิกถึงคุณของพระพุทธเจ้าดังกล่าวมาแล้วนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ข้อที่สี่พยายามละเลิกถึงคุณของพระธรรมเนืองๆคือหมายก็ว่าให้เราละเลิกถึงคุณของพระธรรมว่าเอพระธรรมนี้เป็นสภาวะธรรมที่ดีสามารถทรงผู้ปฏิบัติไว้หรือว่ารักษาผู้ปฏิบัติไว้ไม่ให้ตกไปในที่ชั่วป็่ว่าในภพนี้ชาตินี้ผู้ประพฤติปฏิบททัติธรรม ย่อมจะไม่มีโทษมีเวรมีภัยอยู่ที่ไหนก็มีความปื้มปีติมีความสุขใจอยู่ตลอดเวลาเพราะพระธรรมรักษาไว้ไม่ตกไปในที่ชั่วไม่ต้องถูกปรับไหมเสียโทษจองจำพันธนาคารติดคุกติดตารางหรือถูกประหารชีวิตตายแล้วพระธรรมยังรักษาเราไว้ไม่ให้ไปตกอบายภูมิคืนนรกเปรตสุรกายสัรัจสารพระธรรมจะรักษาเราไว้ และพยายามเป็นแรงกระตุ้นให้เราได้บรรลุมนุษยสมบัติสวรรคสมบัติพระมสมบัตินิพานสมบัติเมื่อเราละเลิกถึงคุณของพระธรรมอยู่อย่างนี้เนืองๆก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ข้อที่ห้าพยายามละเลิกถึงคุณของพระสงฆ์เนืองๆการละเลิกถึงคุณของพระสงฆ์นั้นเราจะละเลิกตามที่เราสวดกันทุกวันทุกวันนี้ตามบทสังกคุณก้าก็ได้หรือเราจะละเลิกโดยย่อก,ก็ได้ ว่าพระสงฆ์นี้ท่านเป็นผู้มีคุณูปการะคุณมากพระศาสนาเจริญรุ่งเรืองถาวรมาจนถึงบัดนี้ก็อาศัยพระสงฆ์ในจันลงพระพุทธศาสนาโดยการศึกษาเร่าเรียนแล้วก็ช่วยกันเผยแผ่ธรรมะอันเป็นคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระศาสนาจึงจเจริญมาถึงบัดนี้แม้ว่าพระศาสนาจะล่วงเลยมาถึง2,500กว่าปีแต่ธรรมะอันเป็นคําสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยังสมบูรณ์อยู่ทุกประการอันนี้ก็เพราะคณของพระสงฆ์แท้ๆเมื่อเราระลึกอยู่อย่างนี้เนืองๆก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีจีได้ข้อที่หกพยายามระลึกถึงศีลที่ตนรักษาไว้แล้วเนืองๆศีเลเราระลึกว่าเรานี้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์แม้ว่าเราได้เพิดพาดไปบ้างเป็นบางครั้งบางคราวก็เราก็ได้ปรองอาบัิหรือได้ประพฤติพุทธานวิธีเป็นโชคดีของเราเล่าน้อที่ได้ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ จะทําให้สินของเราบริสุทธิ์ดีก็จะได้เกิดปีติธรรมขึ้นมาเพราะอด็ตพยายามและลึกถึงทานที่ตนได้บริจาคแล้วเหนื่งๆว่าเรานี้เกิดมาเป็นผู้มีโชคดีแล้วที่ได้บริจาคทานเพราะการทําบุญทาทานนี้ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยสมานมิตรไมตรีระหว่างกันไว้ได้อยู่ในโลกนี้ก็ไม่ว่าเวมีมิตรอิสหายมีปกพ้องมากมีผู้รักใคร่มีผู้นับถือมีผู้เอ็นดู ไปที่ไหนก็มีผู้พบหาสมาคมยกจองสรรเสริญเกียรติคุณอันน้งามก็ย่อมพุ่งขจรไปเมื่อว่าเราตายแล้วไปเกิดในภพใหม่ชาติใหม่เราจะเป็นคนร่ำรวยมึ่งมีสีสุขเปียบภูลสมบูรณ์ไป้ึยทรัพย์สมบัตินาประการอะไรทํานองนี้เมื่อเรานึกถึงทานที่เราได้บริจาคแล้วเหนื่งๆก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ข้อที่แปดพยายามและลึกถึงธรรม ที่ทาบุคคลให้เป็นเทวดาหนึ่งๆจำนวนแล้วเลิกถึงทมที่ทําให้คนเป็นเทวดาก็คือหนึ่งมีศรัทธาสองมีศีลสามสุตตะคือการสดัพระฟังมากสี่จาคะคือการเสียสละให้ปันสิ่งของของตนเจ็บบุคคลที่คนให้ปันข้อที่ห้าปัญญาคือความรอบรู้ในกองทั้งขานทั้งสิเป็นโลกิยะและโลกุตระ เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้เราก็จะได้รู้ทันทีว่าเรานี้ก็มีศรัทธาเหมือนกันมีศีลเหมือนกันมีสุตตะเหมือนกันมีจากะเหมือนกันมีปัญญาเหมือนกันเมื่อเรามีศรัทธามีศีลมีสุตตะมีจากะมีปัญญาอยู่ในโลกนี้ก็เท่ากับว่าเราได้เป็นเทวดาแล้วหาว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมะของเราไม่ได้ฌานไม่ได้สมาบัติไม่ได้บรรลุอริมรรคผลเราก็ต้องไปเกิดในเทวโลกในฉากามาวจรสวรรค์เป็นเทวดา เพราะว่าเรามีคุณนธรรมที่ทาให้เป็นเทวดาเมื่อเราะเลิอกอยู่อย่างนี้เนืองๆก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ข้อที่เก้าพยายามระเลิกถึงคุณของพระนิพพานอันเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกเนืองๆคือเรานึกถึงคุณของพระนิพพานเช่นว่าเราจะนึกว่าเอพระนิพพานนี้ท่านกล่าวว่าเป็นเอกันตวรมสุขถ้าถึงนิพพานแล้วก็พ้นจากชาติทุกชราทุกปยาธิทุก,ททกมรณาทุกข ไมเวียน่หวตายเกิดอยู่ในมหานพพบสงสารอีกต่อไปเป็นอมตะสุขเป็นสุขตลอดกาลเป็นสุขที่ไม่ตายเมื่อเรานึกแล้วนึกถึงคุณของพระนิพพานอย่างนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติขึ้นมาได้ิบเว้นบุคคลที่ไม่เลื่อมใสในคุณพระตนาตาข้อที่สิบเ็ดคบหาสมาคมกับบุคคลที่มีความเลื่อมใสในพระตนาตาใสิบสองพิจารณาพระสูตร อันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความร่วมใส่เศรพระสูตรใดที่เราได้ฟังได้ศึกษามาได้ศึกษาเราเรียนมาเราก็นึกถึงพระสูตรนั้นนั้นเชรนนุมโนว่าเรานึกถึงเรื่องสังกิจจะสามมาเนียนี่ว่าสังกิจจะสามเนรเขาได้สําเร็จเป็นพระหัตนตั้งแต่น้อยตั้งแต่ยังเป็นเด็กเป็นเล็อกอยู่เมื่อบัณฑิตจ,จะสามมเนรอายุเจ็ดปีตอนนั้นเขาได้บรรลุเป็นพระหันบอกพราเขาได้สั่งสมอบรมบุนกุศลไม่มาก เราละเลิกถึงพระสูรใดพระสูรหนึ่งเมื่อละลึกไปละลิกไปก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้หรือมิฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะละเลิกได้ดังกล่าวมาแล้วนี้เราจะหวนมาระลึกในระหว่างตัวเรากับครูบาอาจารย์ก็ได้เส็จเราจะเลึกถึงคุณครองครูบาอาจารย์ว่าเอะครูบาอาจารย์นี่ท่านเป็นผู้มีเมตตาธรรมเป็นมุ่งความสุขความเจริญเกลุกศิษย์ลูกลหาจริงๆมุ่งประโยชน์สุขเกลูกสิษย์ลูกหาจริงๆ เราเห็นคุณงามความดีของครูบาอาจารย์อย่างไรอย่างหนึ่งแล้วก็น้อมมานึกถึงก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้หรือมิฉะนั้นก็นึกถึงคุณของมิดามารดาหรือเพื่อนสหธรรมิกที่ได้ชักชวนตนเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมว่าถาว่าเราไม่ได้มิดามารดาหรือไม่ได้อยากสนิดมิตรสหายหรือเพื่อนสหธรรมิกแนะนํามาประพฤติปฏิบัติเราคงไม่ได้ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้เรานึกไปนึกไปก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ หรือมิฉะนั้นเราก็นึกย้อนเข้ามาหาตัวของเราเองว่าเรานี้เป็นผู้มีโชคดีแล้วเนาะได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนายังมีโอกาสได้มาบวชในพุทธศาสนาบวชแล้วยังมีโอกาสได้ศึกษาเราเรียนได้ประพฤติพระวิปัสสนากรรมฐานถือว่าเป็นผู้มีบนล้นฟ้าล้นดินจึงได้มาประพฤติปฏิบัติเช่นนี้เมื่อเราละลึกอยู่อย่างนี้ละลึกเรื่อยไปละลึกเรื่อยไป ผลสุดท้ายก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้อันหนึง่งปีติจะเกิดจะต้องประพฤติปฏิบัติให้ถึงความบริสุทธิ์สีส่ประการความบริสุทธิ์สีส่ประการนั่นคือหนึ่งสำรวมอินทรสีหกคือได้แก่การสำรวมตาสำรวมหูสำรวมจมูกสำรวมนิ้สำรวมกายสำรวมใจคือหมายามว่าให้มีสติสัมปสัญญาระวังไว้ให้ดี เวลาตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นมลิ้มรสกายถูกต้องปุตตะพระใจรู้ธรรมารมณ์ระวังอย่าให้ความโลภความโกรธความหลงราคาตัณหาอุปาทานเข้าไปในจิตในใจของเราได้เมื่อเราระวังว้อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาใจของเราก็จะเป็นอิสระเมื่อใจของเราเป็นอิสระใจของเราบริสุทธิ์สะอาดปองภัยพอสมควรแล้วก็จะเกิดปีติธรรมขึ้นมาสองแสวงหาเลี้ยงชีพในทางที่ ปอบด้วยศิลธรรมมณีงามของพระศาสนาและมติกฎหมายของบ้านเมืองสามพิจารณาปัจจัย 4. สี่เสียก่อนแล้วจึงค่อยบริโภคเส็นว่าเราพิจารณาเครื่องนุ่งหม่มพิจารณาอาหารพิจารณาที่อยู่ที่อาศัยพิจารณายาสําหรับบําบัดโรคเสียก่อนแล้วจึงบริโภคจึงฉันจึงรับประทานข้อที่ 4. สี่แสดงอาบัต เคื่อหมายความว่าเมื่อเห็นว่าเราขาดตกบกพ่อหรือว่าเพียงพ้้มไปอย่างไรอย่างหนึ่งเห็นว่ามันเป็นอาบัติเห็นว่าไม่บริสุทธิ์เท่าที่ควรก็พยายามปรุงอาบัติเสียหรือหากว่าเรามีโอกาสมีเวลาก็ประพฤติวุฒามนวิธีเหมือนนังท่านทั้งหลายประพฤติวุฒานวิธีอยู่ในขณะนี้เมื่อใดเราตั้งอยู่ในองค์คุณธรรมทั้งสี่ประการอันเป็นเหตุให้เกิดความบริสุทธิ์ แล้วก็ตั้งอยู่ในองค์คุณธรรมทั้ง12ประการดังกล่าวมาแล้วข้างต้นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ <S <S จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติธรรมขึ้นมาได้ปีตินั้นมีทั้งอย่างต่ำและอย่างกลางอย่างสูงปีติอย่างต่ำเกิดขึ้นจากการนึกถึงคุณงามความดีของตนบ้างของผู้อื่นบ้างถึงทานที่ตนในบริจาคถึงสินที่ตนลักรักษามาแล้วบ้าง หรือว่าเกิดขึ้นเพราะการละเลึกถึงองค์ุณทั้งสิบสองประการหรือความบริสุทธิ์ทีประการนังกล่าวมาแล้วของต้นแล้วก็เกิดปีตีขึ้นมาปีตีเกิดเพราะเหตุทั้งสิบหกประการดังกล่าวมาแล้วของต้นนั้นเป็นปีตีอย่างต่ำสองปีตีอย่างกลางเกิดขึ้นเพราะการเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานจนถึงยานที่สามและยานที่สี่คือเมื่อประพฤติปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าปฏิบัติสมถกรรมฐานทั้งยานที่สามแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดปีติขึ้นมาได้ถ้าเราเจริญนิพพานกรรมฐานทั้งยานที่สามที่สี่แล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติขึ้นมาได้ปีติยังสูงทีนี้ได้แก่ปีติในสัโพ陀ชงดังกล่าวมาแล้วขางต้นปีติในสัโพ陀ชงนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ผู้ปฏิบัตินั้นได้บรรลุอริยมรรคผล ปีติสัมโพ陀ชงนี้จะเกิดขึ้นเมื่อจิตของเราเข้าสู่มรควิถีคือจะเกิดขึ้นตั้งแต่ยานที่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าถึงสิบหกถ้าว่าปีติเกิดขึ้นในลำดับของมรควธีเริ่มตั้งแต่ยานที่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกนี้เป็นปีติสัโพ陀ชง เมื่อปีติสัมโพชงเกิดขึ้นแล้วก็เป็นนั้นว่าท่านนักปฏิบัติธรรมในบรรลุอริยมรรคผลอย่างน้อยที่สุดก็ข,ขั้นปฐมมรรคเคยได้สาเร็จเป็นพระโสดาบันเหตุนั้นท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายหาว่าปีติดังบรรยายมานี้ยังไม่นนสืเสนกันสันดานก็พยายามให้เกิดเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็พยายามรักษาไว้ให้ดีปีกอยาหนึ่งสิ่งที่ควรท้องวนระว,วังเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็พยายามข่มไว้ด้วย บางทีมันเกิดขึ้นมารุนแรงจนเกินไปเป็นอาการสั่นอย่างนี้เรืออาการตื่นตันใจคล้ายๆกับน้าําตาจะไหลบางทีเรากําหนดไม่ทันมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ร้องให้ขึ้นมาก็มีคือความตื่นตันใจเกิดขึ้นมาอย่างหนักก็ร้องให้ขึ้นมาบางทีก็ทาให้เกิดการหัวเราะเดินจงกรมไปกับหัวเราะเหมือนกับคนเป็นบ้าเพราะอะไรเนีหัวเราะเพราะจิตของเรามันเกิดตีติขึ้นมาบางทีก็มีอาการสั่น มีการไหวมีการโอนไปเอ็นมาอะไรต่างนี้ก็พยายามผมไว้เมื่อปีติยางตำ่ำยางกลางเกิดขึ้นมาแล้วเราต้องขม่มถ้ายังไม่เกิดก็ต้องทําให้เกิดแต่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วหากมันรุนแรงเกินไปเราต้องข่มไว้ถ้าเราไม่ขม่มก็ไม่สามารถที่จะลุถึงปีติอย่างสูงคือจิตก็ไม่สามารถที่จะเกิดปีติสมโพธิทรงขึ้นมาได้เมื่อเราสามารถข่มปีติยางต่า อย่างกลางได้แล้วก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ปีตินั้นละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปตามลําดับลําดับเมื่อปีติละเอียดถึงที่แล้วก็จะเป็นปีติสัมพลดชงเข้าสู่มรรควิถีนาเนินไปสู่มรรควิถีแล้วก็บรรลุอริมัรคผลเอาละท่านนักปฏิบัติทมท,ทั้งหลายเท่าที่หลวงพ่อได้น้อมนำเอาธรรมะเรื่องปีติสัมพลดชงมาบรรยายโดยสังเกตปัญหาก็เห็นว่าพอสมควรเจเวลา ในท้ายสุดนี้ดวนะ้วามหนาพระประมมธรรมขอให้ทุกท่านจงได้มีสติมีสัมปัญญะมีความเพียรมีสมาธิมีศรัทธามีปัญญาสมบูรณ์ได้บรรลุสมาธิสมาบัติวิชาปฏิสัมพิทาปัญญาอาริยมรรคผลตามมุนวาสนารมีที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมอบรมมาแล้วจงทุกทุกท่านเถิด